นะครับโดยมีปลูกปัญญานะครับชวนเพื่อนๆโรงเรียนนานาชาตินะครับมาร่วมการแข่งขัน
ปลุกประชาชนเพื่อนๆโรงเรียนนานาชาติมาสงสัยเอากล้องอยู่
พบกับ SIA มารีกบินบุรีทีม 2 ครับ ซึ่ง SIA มารีกบินบุรีนี่เข้ามารอบ 8 ทีมทั้งทีม 2 และทีม 1 คู่ต่อไปก็ทีม 1 นะครับ
โอ้ เอ้ย
ทีมตัวไหนสดจดชื่อมาพักเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องแข่งขันต่อคู่นี้นะครับ บอกอย่างที่บอกครับนักกีฬาเมื่อเข้ารอบลึกๆแล้วต้องแข่งขันต่อ โค้ชและผู้ควบคุมทีมขอให้ดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิดนะครับ แข่ง 10 นาทีก็จริงนะครับแต่วิ่งตลอด 10 นาทีนะครับ ตอนนี้มารีกบิน
โอ้ย
เสื้อแดงนะครับ เสื้อส้ม ส้มเหลือง เจอกับแพนเตอร์
โอ้
KS แล้วก็ปลูกปัญญารวมกันมา จบคู่นี้ SIA มารีกบินบุรีทีม 1 นะครับจะเจอกับตัวไหนสดจดชื่อมานะครับ
คนพูดอยู่ตรงไหนวะ
ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกัน
โอ้ย
ตอนนี้เวที cover dance นั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับการประกวดตอนนี้เป็นการรวบรวมคะแนนของคณะกรรมการอยู่ สักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้รับเกียรติจากท่าน พลตรีอัธชัยรักษาสินนะครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 พร้อมด้วยท่านดร.เนตรชัยวงศ์กุหลาบนายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอลสามจังหวัดครับ ในการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะ cover dance และอันดับ 2 และอันดับ 3 นะครับที่เวที cover dance ด้านหน้าโคราชฮอลล์
ไม่ ฝั่งนู้นก็เชียร์เยอะอยู่ สวย
ใจเย็นลูกใจเย็น
ตัวเขาสูง เอ้ย ลง อีโปดพีซโอ้ยโห ขึ้นขี่หลังเลยมั้ง หมดแรงเหรอ
กัน
อ้าวทำไมเอ็กโซออกมาแป๊บเดียวสลับ เอ้ย โอ้ my god โอ้ย
ใจเย็นๆลูก
แพนเตอร์สู้ๆ รถถังรถถัง โอ้ ย โอ้กดแรง
ใจเย็นๆฟุก ใจเย็น ใจเย็น
ดี ดี โอ้ย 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 ลงเย้ เออ สู้สู้ ลงลง ไม่รู้ เราเหรอ โอ้ย
แจ้งไปยังผู้ควบคุมทีมนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงรอบ quarter final แล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้ารอบ semi-final ก่อน semi-final นะครับ
ลง ลง
เราก็จะมีการโชว์
โอ้ย
ของน้องๆ cover dance ซึ่งได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ มาเต้นโชว์นะครับก่อนที่จะแข่งรอบรองชนะเลิศ2คู่แล้วคั่นด้วยคู่ชิงชนะเลิศหญิง เพราะฉะนั้น semi-final นะครับถ้าแข่งเสร็จแล้ว
สวย
ต้องยืดกล้ามเนื้อนะครับเพราะคุณจะต้องแข่งขันรอบชิงชนะเลิศต่อเลยนะครับ
โอ้ย โอ้ย
พักแค่ประมาณ15นาทีโดยประมาณตามกฎของฟีบ้า
โอ้ย
3-3 นะครับสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติ3คน อันนี้แจ้งให้ผู้ควบคุมทีมและนักกีฬาทราบก่อนนะครับ จะได้เตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมความพร้อม ตอนนี้อยู่ในรอบ8ทีมสุดท้ายครับ SIA-MARY-KABIN2 จังหวัดปราจีนบุรีขึ้นนำอยู่
เถอะลง
12-4 นำแพนเตอร์ ซึ่งมาทั้งปลูกปัญญานะครับมาทั้ง KH โรงเรียนนานาชาติจากกรุงเทพ มารีกบินครับ SIA จากปราจีนบุรี ต้องขอบคุณคุณครูนะครับแล้วก็ผู้ปกครองขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนมา รีกบินบุรีด้วยนะครับจังหวัดปราจีนบุรี
ได้โปรด
ขึ้นไปครับ อีก1คะแนนแพนเตอร์ ไล่มาเป็น5-12เหลือ3นาที มาริกบินครับ SIA 1คะแนน13-5ลูกนี้กรรมการเป่าครับเหยียบเส้น ลูกนี้ไม่นับครับ บอลออกก่อน ท่านผู้ชมกำลังรับชมนะครับการแข่งขันบาสเกตบอล3คนถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในรายการ 3x3 on Tour All Thailand ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชบริเวณชั้น 4 ครับโคราชฮอลล์ลอยเข้าไปไม่ลงตาม1คะแนน14-5 มารีกบินบุรี
Please
คู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่าง SIA มารีกบินบุรีทีม 1 พบกับตัวไหนสดจดชื่อมานะครับ
ตอนนี้เราตามอยู่ 14-6
ตัวไหนสดจดชื่อมา
เหลืออีก 2 นาที
คู่ต่อไปสนาม 1 นะครับ พบกับ SIA มารีกบินบุรีทีม 1
เอ้า เย้ โอ้ย
ไม่เป็นไรลูกเรา ใจเย็น
อย่ายอม แม่ไม่วิ่งแล้วแม่
ใจเย็น
เย้
อีกหนึ่งคะแนน
วากินเล่นดี
แพนเตอร์ไล่มาเป็น8-18โอ้โหยิง2เลยครับขึ้นแท่น20-8เกม3คนนะครับใครได้21แต้มก่อนชนะนะครับโดยไม่ต้องรอเวลาหมดนะครับ
ไม่ยอมด้วย อ้าว 21
กบินบุรียิง2มาไม่ลง บอลออกครับเป็นแพนเตอร์ได้ส่ง1นาที6วินาที ที่เหลือ แพนเตอร์ข้ามเข้าไปลูกนี้ไม่ลงครับ
โอ้ ย
แล้วซัดด้วยซ้าย1คะแนน9-20
ได้โปรด ไม่
กบินบุรี SIA ครับ ปราจีนบุรี SIA กบินบุรียิง2 คะแนนเกมชนะไป22-9ครับเข้าไปยืนรอในรอบ
จบเลย
semi-final แล้วนะครับ SIA มารีกบินบุรี